เกษมเป็นชายหนุ่มบ้านนอกที่เกิดและเติบโตในชนบทห่างไกล ความฝันของเขาไม่มากไปกว่าการมีชีวิตเรียบง่าย มีครอบครัวที่อบอุ่นและการทำงานในไร่เพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง แต่ชีวิตของเกษมกลับเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อเขาได้พบกับลลิตา หญิงสาวไฮโซผู้ร่ำรวยที่มาท่องเที่ยวในหมู่บ้านของเขา ลลิตาเป็นลูกสาวของนักธุรกิจใหญ่ในกรุงเทพ เธอมีชีวิตที่หรูหราและได้รับการเอาใจใส่จากครอบครัวมาตลอด เมื่อเธอได้พบกับเกษมในหมู่บ้าน เธอกลับรู้สึกประทับใจในความจริงใจและความสุขที่เกษมมีในชีวิตที่เรียบง่าย ลลิตาจึงตัดสินใจเริ่มต้นความสัมพันธ์กับเกษม แม้ว่าจะรู้ว่าทั้งสองมีพื้นฐานชีวิตที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง หลังจากคบหากันไม่นาน ลลิตาตัดสินใจแต่งงานกับเกษม ท่ามกลางความไม่พอใจของครอบครัวของเธอที่ไม่ยอมรับชายหนุ่มบ้านนอกคนนี้ เกษมย้ายมาอยู่ในเมืองใหญ่กับลลิตา เขาพยายามปรับตัวเข้ากับชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยสิ่งที่เขาไม่คุ้นเคย ไม่ว่าจะเป็นการเข้าสังคม การใช้ชีวิตในที่หรูหรา หรือการทำงานในบริษัทที่ลลิตาจัดหามาให้ ลลิตาเริ่มมีความหวังว่าเกษมจะสามารถเข้ากับชีวิตในเมืองใหญ่ได้ แต่ยิ่งนานวันเข้า เธอก็ยิ่งพบว่าเกษมไม่สามารถตอบสนองความคาดหวังของเธอได้ เขายังคงยึดติดกับวิถีชีวิตแบบบ้านนอกที่เขาคุ้นเคย ลลิตาเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายและเริ่มคิดถึงชีวิตที่เธอเคยมีมาก่อน ในขณะที่ลลิตาเริ่มหันกลับไปหาความสนุกสนานและชีวิตทางสังคมแบบไฮโซ เกษมกลับรู้สึกถูกทอดทิ้งและโดดเดี่ยว เขาพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ลลิตาพึงพอใจ แต่ความพยายามของเขากลับทำให้เกิดความขัดแย้งมากขึ้น ลลิตามองว่าเกษมไม่มีความสามารถที่จะทำให้เธอมีความสุข และเริ่มไม่พอใจในตัวเขาอย่างชัดเจน ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองเริ่มเข้าสู่ช่วงที่มืดมน ลลิตาเริ่มมีความสัมพันธ์กับชายหนุ่มไฮโซคนอื่นๆ ที่เธอรู้จักผ่านทางสังคมของเธอ ส่วนเกษมก็ตกอยู่ในภาวะที่ไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไป เขารู้สึกว่าตนเองไม่เหลืออะไรเลย ทั้งในแง่ของความรักและความเชื่อมั่นในตนเอง ในที่สุดความสัมพันธ์ระหว่างเกษมและลลิตาก็มาถึงจุดแตกหัก ลลิตาตัดสินใจยื่นคำร้องขอหย่ากับเกษม เธอไม่มีความต้องการที่จะใช้ชีวิตร่วมกับเขาอีกต่อไป และต้องการกลับไปใช้ชีวิตแบบที่เธอคุ้นเคย เกษมพยายามขอร้องให้ลลิตาให้โอกาสเขาอีกครั้ง แต่เธอกลับยืนยันในความตั้งใจของเธอ หลังจากการหย่าเสร็จสิ้น เกษมพบว่าตนเองไม่เหลืออะไรเลย เขาสูญเสียทั้งภรรยา งานในเมืองใหญ่และความเคารพนับถือจากคนรอบข้าง เขาไม่มีที่ไปและไม่รู้ว่าจะกลับไปสู่ชีวิตเดิมของตนได้อย่างไร ชีวิตในชนบทที่เคยเป็นที่พักพิงกลับกลายเป็นสิ่งที่ห่างไกลและไม่สามารถกลับไปได้อีก เกษมตัดสินใจกลับไปยังชนบทที่เขาเคยอาศัยอยู่ แต่เมื่อกลับไปถึงเขาพบว่าหมู่บ้านที่เคยเป็นบ้านของเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง คนในหมู่บ้านไม่รู้จักเขาอีกต่อไป และเขาก็ไม่รู้สึกเชื่อมโยงกับที่นี่อีกแล้ว ชีวิตของเกษมกลายเป็นความว่างเปล่า เขาต้องเผชิญหน้ากับความเหงาและความเสียใจที่ไม่อาจลบเลือนได้ เขาพยายามหางานทำในชนบท แต่กลับพบว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเขาพังทลายไปแล้ว ไม่มีใครยอมรับหรือเข้าใจเขาอีกต่อไป เกษมกลายเป็นคนที่ไม่มีอะไรเหลือในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความรักความสุขหรือความหวัง เขาต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในความเศร้า และการต่อสู้กับความผิดพลาดที่เขาไม่อาจแก้ไขได้